สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาอัปเดต แม่อัศวินดำนะครับ พ่อ ระฆังทองของเรานะครับ อันนี้เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้ลูกเจ็ดตัวนะครับ อันนี้ เกิดวันสำคัญด้วยนะครับเกิด เกิดวันสำคัญด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ได้ลูกที่จริงได้ลูกแปดตัวแต่ว่าตายหนึ่งตัวนะครับเหลือเจ็ดตัวนะครับ อันนี้เจ้าขาวเนี่ยเอามาเอามาเก็บไว้เฉยครับเจ้าขาวไม่สบายก็เลยมาขังไว้นะครับ อันนี้นะครับ แม่ แม่เป็น ลูกอัศวินดำนะครับ แม่นี้เป็นลูกอัศวินดำ พ่ออัศวินดำนะครับ นะครับ นี่ครับ อัปเดตให้ดูนะครับ แม่นี้นี่เป็นแม่ แม่หายากนะครับ พ่ออัศวินดำคู่เกิดดำเอสโซนะครับมีตัวเดียวในโลกนะครับ เพราะว่า พี่อนันต์แกขายไปแล้วนะครับ ขายไปต่างประเทศนะครับคู่เกิดคู่เกิดดำเอสโซขายไปแล้วนะครับ พี่อนันต์ที่อยู่ระยองนะครับผสมไว้ ตั้งแต่ตอน อัศวินดำยังอยู่กับพี่อนันต์อยู่นะครับ แกซื้อมาจากเสียทองรถสวรรค์นะครับ แล้วก็แกก็เลยขายให้พี่เอี่ยวไปนะครับอัศวินดำแกผสมไว้หนึ่งคอกนะครับ ก็เลยเอากับแกมานะครับ อัศวินดำคู่เกิดดำเอสโซนะครับมีตัวเดียวในโลกนะครับ นะครับอยู่ที่เพชรเชียงคำนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า ห้า สี่ ห้า สี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ